สวัสดีครับ เพชรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เทศกาลของกิน วัดโคกเพชรบุรี ที่เดิมที่เดิม <laughs> คืนที่ คืนที่ห้าแล้วนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวได้นะครับ คืนที่ห้าแล้วเดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก สามคืนครับทั้งหมดแปดคืนนะครับ เราให้ดูข้างหน้านะครับ อ่านี่ก็เป็น ร้านนมนางยักษ์นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาเวลากี่ทุ่ม สี่ทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะครับคนก็ น้อยนิดหนึ่งนะครับคนไม่เยอะ ดึกแล้วอากาศ อากาศดี นมนางยักษ์ก็ ขายดี นะครับ เมื่อวานก็ขายดีครับคนเยอะขายได้เรื่อย ขายดีทุกวันนะครับก็คนคนก็เดินอยู่นะครับช่วงนี้ ก็เป็นร้านปลาหมึกนะครับ นี่ก็กำลังเก็บแล้ว ก็มีของใช้ของเด็กเล่นนะฮะ มีคอปเตอร์มีสิบล้อมีหมดทุกอย่างเลย <laughs> คนก็ยังเดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นร้านขนมจีน ครับ ครับถ่ายเพื่อนได้รับชมนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ